大家好สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ กลับมาพบกับความรู้ดีๆ ด้านภาษาจีนกลางที่เพจนี้ค่ะ ครูฉิงพูดจีนได้ คุณก็พูดได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใกล้จะสิ้นปีแล้ว เดี๋ยวก็จะมีโบนัสออกกันใช่ไหมคะเดี๋ยวโบนัสออก เดี๋ยวอาจจะมีบางคนนะคะ เตรียมตัวที่จะให้ของขวัญรางวัลกับตนเอง ด้วยการซื้อของ Brand Name ค่ะ เดี๋ยววันนี้มารู้จักสินค้า Brand Name กันนะคะ เอาไปเลย 7 แบรนด์ค่ะ มาดูกันที่แบรนด์ที่ 1 นะคะ อันดับแรกค่ะ นั่นก็คือหลุยส์วิตตองค่ะถ้าเป็นหลุยส์วิตตองนะคะ ในภาษาจีนกลางนะคะ ให้เราค่ะใช้คำว่า ลู่อี้ไวเติง ลู่อี้ไวเติงคำนี้นั่นเองนะคะ ค่ะถัดมาค่ะคำที่2นะคะแบรนด์ที่2นะคะคือ Chanel ค่ะ มีใครชอบไหมคะ Chanel นะคะ ถ้าเป็นแบรนด์ Chanel นะคะ ในภาษาจีนกลางนะคะ ให้เราค่ะใช้คำว่า เชียงไน่เอ๋อ เชียงไน่เอ๋อคำนี้ Chanel ค่ะ ค่ะและถัดมานะคะลำดับที่3แล้วค่ะคำที่3นะคะ คือแบรนด์ Prada ค่ะ ถ้าเป็น Prada ค่ะ ให้เราค่ะ พูดว่า ผูล่าตา ผูล่าตา ค่ะ ถัดมาเลยนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์โค้ชค่ะ กระเป๋าโค้ชอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นแบรนด์โค้ชนะคะ ให้เราค่ะ ใช้คำว่า โคฉือ โคฉือ หรือบางคนค่ะ ชอบที่จะเป็นใช้ของสินค้าแบรนด์ Dior นะคะ ถ้าเป็น Dior นะคะ ให้เราค่ะ ใช้คำว่า ตีอ้าว ตีอ้าวคำนี้นั่นเองนะคะ หรือถ้าเป็น Guess ค่ะบางคนชอบ Guess นะคะ Guess ค่ะ ในภาษาจีนกลางนะคะ ให้เราค่ะ พูดว่า 盖尔斯盖尔斯ค่ะ และแบรนด์สุดท้ายที่นำมาฝากกันในวันนี้เลยนะคะ ก็คือ Hermes ค่ะถ้าเป็นแบรนด์นี้นะคะ ในภาษาจีนกลางค่ะ ให้เรานะคะใช้คำว่า 爱马仕爱马仕นี่ก็คือ 7 แบรนด์นะคะ ที่วันนี้ได้เรียนรู้กันไปค่ะ ลองนำไปใช้กันดูนะคะค่ะ ถ้าวันนี้ฟังคลิปนี้แล้วชื่นชอบนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับความรู้ดีๆ ด้านภาษาจีนกลางที่เพจนี้ค่ะ ครูฉิงพูดจีนได้ คุณก็พูดได้ค่ะ และสำหรับใครนะคะ ที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลย แต่อยากจะพูดสื่อสารภาษาจีนกลางได้นะคะ สามารถลงคอร์สออนไลน์กับครูได้เลยนะคะ หรือสนใจที่จะเรียนตัวต่อตัว Privatecoaching ก็มีเช่นเดียวกันค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ลากันไปก่อนนะคะทุกคน ใจเจียนค่ะ สวัสดีค่ะ